ครับ สวัสดีครับ อัปเดตนะครับ การทำงานประจำวันที่ สี่ มกราคมนะครับผม ช่วงนี้ก็ขยันพอดแคสต์นิดนึงนะครับ เพราะว่าเป็นช่วงต้นปีนะครับของการเปลี่ยนแปลงนะครับผม แล้วก็มีทุกอย่างเปลี่ยนไปเยอะมากนะครับ ผมจะทยอยพูดเป็นทีละวันแล้วกัน แล้วก็เรื่องของการการวางแผนการเงินนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ การวางแผนการเงินต้นปีนะครับ ก็จะมีผลอยู่มากๆอยู่เหมือนกันนะครับ เช่นตัวอย่างนะครับผม วันนี้นะครับก็มีเคสแรกนะครับของทางทีมงานภาควรรนะครับ เย่นะครับผม คุณนัทนะครับผมวางแผนอุบัติเหตุประกันอุบัติเหตุให้คุณแม่สำเร็จนะครับผม เพราะว่าคุณนัทเนี่ยเขาดูแล้วว่านะครับว่าปกติเนี่ยคุณแม่เนี่ยทำประกันอุบัติเหตุไว้ในเล่มกรมธรรม์ฉบับหลักนะครับผม แต่นะครับมาให้นิดนึงนะครับ อันนี้เป็นเกร็ดความรู้นะครับ เป็นสิ่งจำเป็นเลยนะครับว่าถ้าอายุเกิน หกสิบห้า เมื่อไหร่นะครับ อุบัติเหตุนะครับ อสามนะครับ จะหมดไปนะครับผมจะต้องซื้อเป็นประกันอุบัติเหตุเล่มเล็กๆนะครับ แยกต่างหากคล้ายๆกับเรื่องของที่บัตรเครดิตขายนั่นเองนะครับผม อันนี้นะครับควรซื้อแยกไว้นะครับปลอดภัยไว้ก่อนนะครับผมนะครับ อย่างล่าสุดเนี่ยคุณแม่ผมก็เพิ่งหกล้มนะครับ สะดุดบันไดนะครับ ก็ต้องมาเบิกประกันอุบัติเหตุเหมือนกันนะครับผม อันนี้ก็อยากแนะนำว่าถ้าบ้านใครนะครับ มีผู้สูงอายุที่เกินอายุ หกสิบห้า ปีนะครับ แล้วคิดว่ามีประกันอยู่ในเล่มใหญ่อยู่แล้วนะครับ อันนี้อยากให้ลองเปิดดูก่อนนะครับผม แนะนำว่าให้วางแผนการเงินเรื่องของประกันอุบัติเหตุเพิ่มนะครับผม เกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นมานะครับ เพราะเดี๋ยวนี้นะครับ ผู้สูงอายุนะครับ มีโอกาสล้มลื่นล้มหรืออะไรยังไงนะครับ สูงกว่าคนวัยทำงานทั่วไปนะครับ ต่อมานะครับ ในเรื่องที่สองครับ ในเรื่องของอัปเดตรายชื่อที่บอกครับ เมื่อเดือนที่แล้วนะครับ ผมทั้งทีมงานเรานะครับ มีทั้งหมด สี่สิบสี่ รายนะครับ การอัปเดตรายชื่อการให้เลขาช่วยตามงานนะครับ หรือตามงานเองนะครับ ตรงนี้เนื่องจากว่ามันเยอะมากนะครับ อยากจะให้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำ list เอาไว้ในกลุ่มไลน์นะครับ แล้วก็รายชื่อนะครับ ให้เราใส่พิมพ์รายชื่อนะครับ ให้น้องรถช่วยตามให้นะครับ หรือนะครับ เดี๋ยวผมวันนี้ผมฝาก ไลน์ Official เอาไว้นะครับ เพื่อจะได้ให้ทุกคนนะครับ ติดตามเอาเองด้วยนะครับ เพราะว่าอย่างที่ทราบนะครับ เราให้เลขาคนเดียวนะครับ ตาม สี่สิบสี่ รายชื่อ ผมว่ามันก็จะอาจจะเกิดการล่าช้าได้นะครับ ผมอันนี้แนะนำแล้วกันนะครับ ลองตามเองดูด้วยนะครับ เพื่อความสบายใจแล้วก็อยากแนะนำนิดนึง เนื่องจากว่าตอนนี้นะครับ ทั้งสิ้นเดือนนะครับผม เคสมันเยอะมากนะครับผม ถ้าเกิดว่ามันอาจจะมีการผิดพลาด หรืออาจจะมีจุดที่ทำให้แบบเกิดการล่าช้านะครับ แนะนำว่าถ้าเราไปช่วยกระตุ้นหรือว่าช่วยเช็ค recheck ด้วยนะครับ มันจะให้ทำให้ลูกค้าเราได้เร็วขึ้นด้วยนะครับ อ่า แล้วก็วันพุธหน้านะครับผมทางฝ่ายแล้วนะครับ จะมีการไปไหว้พระที่หลวงพ่อโสธรนะครับ ฉะเชิงเทราแล้วก็ไหว้พระพิฆเนศนะครับ เอาฤกษ์เอาชัยต้นปีนะครับ พร้อมกับฟังบรรยาย อาจจะมีบรรยายเล็กๆสั้นๆนะครับ ในเรื่องของคุณฝ่ายอัญญาวีฝ่ายใหม่แล้วนะครับผม ถ้าใครเคยเห็นใครเคยได้ฟังบรรยายของฝ่ายท่านนี้นะครับ ผมบอกว่าดีมากๆเลยนะครับ ก็อยากจะให้เป็นเป็นการได้รับความรู้นะครับ แล้วก็ได้ทำบุญด้วยนะครับผมนะครับ ในเวลาเดียวกันนะครับ ยังไงก็ติดต่อต้นสังกัดได้แล้วกันนะครับ ติดต่อหน่วยติดต่อศูนย์ได้นะครับ ผมยังไงก็วางแผนกันก่อนแล้วกันนะครับ ภายในวันศุกร์นี้วันเสาร์นี้นะครับ ผมจะได้จองเรื่องรถตู้หรือว่าวางแผนในการเดินทางกันนะครับ จะไปรถยังไงกันนะครับ แล้วก็ อ่า อีกเรื่องนึงนะครับผม วันนี้นะครับ ช่วงนี้มีเรื่องเยอะนะครับผมก็ ลูกค้าท่านหนึ่งนะครับ ก็มีลูก เอ่อ เขาเรียกไง มีเรื่องของประวัติโรงพยาบาลอยู่ สาม โรงพยาบาลนะครับ โรงพยาบาลมี สอง ที่นะครับ อยู่ในกรุงเทพนะครับ อีกที่นะครับ อยู่สมุทรปราการนะครับ ซึ่งนะครับผมเงื่อนไขนะครับของการขอประวัติของทางบริษัทคือจะขอให้กรุงเทพและปริมณฑลนะครับผม ซึ่งอีกโรงพยาบาลหนึ่งก็คือไม่ได้อยู่ในเขตนะครับผม อันนี้นะครับต้องให้ตัวแทน หรือทางลูกค้าไปขอเองนะครับผม แต่เดี๋ยวนี้นะครับ เนื่องจากเทคโนโลยีทันสมัยนะก็อยากจะแชร์ให้ฟังนะครับว่านะครับ ล่าสุดผมก็ ติดต่อไปที่โรงพยาบาลว่าสามารถส่งประวัติทางเมลได้ไหมนะครับ โอ้ยเดชะบุญนะครับ ได้นะครับผม ผมก็เลยไม่ต้อง ไม่ต้องให้ลูกค้าไปขับรถไปหา เพราะว่าช่วงนี้นะครับ อย่างที่ทราบนะครับ ช่วงเพิ่งเปิดงานมานะครับ อาจ เอ่อ ลูกค้าจะยุ่งนะครับ แล้วก็การเดินทางก็รถติดด้วยนะครับ ก็ส่งไปเขาบอกว่าเนี่ย เดี๋ยวนี้นะคะ ก็แค่ส่งเมลบอกไปก่อนค่ะ แล้วก็เดี๋ยวบริษัท เอ่อ เรื่องทางโรงพยาบาลเนี่ยจะส่งเมลกลับมานะครับผม จากปกติเนี่ยถ้าเป็นกระดาษ สามร้อย บาทนะครับ ขอประวัตินะครับ แต่ถ้าเป็นเมลนะครับ ส่วนใหญ่ก็ประมาณ สองร้อย บาทนะครับ อันนี้คือ สองร้อย บาทนะครับ พร้อมเก็บใบเสร็จมาด้วยนะครับ เดี๋ยวใบเสร็จก็จะส่งให้ทาง เมลเหมือนกันนะครับ จะได้มาเบิกกับทางบริษัทนะครับผม แต่นะครับ อันนี้ต้องมีใบมอบอำนาจ แล้วก็บัตรสำหรับบัตรประชาชนของลูกค้าที่ขีดคร่อมว่าสำหรับขอประวัติโรงพยาบาลนะครับ เรื่องของการรักษา เอ่อ การขอหลักฐานเพื่อทำเขาเรียกไง มอบสิทธิ์ในการที่จะไปรับเอกสาร อันนี้ก็ยังเป็นจำเป็นอยู่นะ เป็นสิ่งที่สำคัญอยู่นะครับ อันนี้ก็ฝากไว้นะครับ รายละเอียดนะครับ ลองถามผมหรือถามน้องรถได้นะครับผม แล้วก็ ต่อมานะครับ อันที่ไหนเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ อ่ะ ทีมงานนะครับ คุณเบนนะครับ สอบถามมาว่า อ้าว ถ้าเกิดเรื่องของประกันสุขภาพพ่อแม่ที่ทำไว้เนี่ย จะขอเรื่องลดหย่อนภาษีเบี้ยสุขภาพพ่อแม่ให้กับลูกนะครับผม อันนี้นะครับ ก็เป็นเรื่องปกติของช่วงต้นปีอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมฝากลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะครับ เป็นใบใบหนึ่งนะครับผม แล้วก็ให้กรอกนะครับว่าจะให้ลดหย่อนปีนี้จะบุตรของใคร เอ่อ บุตรให้ใครนะครับ เพราะบางคนนะครับ บางคนจะถามว่า อ้าว ทำไมไม่ทำออโต้ไปเลยล่ะนะครับผม เนื่องจากอันนี้นะครับ ต้องทำทุกปี เพราะว่าบางครั้งนะครับ อาจจะมีการมอบสิทธิ์ลดหย่อนภาษี ให้ลูกคนที่หนึ่ง ลูกคนที่สอง สลับกันก็ได้นะครับ หรือแต่ละปีอาจจะเปลี่ยนแปลงก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ก็หนึ่งปีต่อหนึ่งครั้งนะครับ ผมรายละเอียดที่ผมฝากไว้ในลิงก์ข้างล่างก็แล้วกันนะครับ ต่อมานะครับ ก็ผมก็ไปคุยกับลูกค้าเหมือนกันนะครับ แล้วลูกค้าที่บอกครับ เดี๋ยวนี้ก็อย่างที่บอกจากเมื่อวานนี้นะครับ ลูกค้าโทรมาถามอีกทีนึงนะครับ ว่าเรื่องของมีประวัติเขายังแบบติดใจอยู่ เขามีประวัติอายุ หกสิบ นะครับ มีโรคเรื่องของความดันนะครับผม ยังติดใจอยู่ว่าเนี่ย ทำดีไหมนะ ไม่ทำก็กลัวเสียโอกาส ทำก็กลัวเปลืองตังค์อะไรครับ ผมก็บอกพี่ครับ พี่ลองดูเบี้ยก่อนแล้วกันนะครับ พี่ซื้อประกันรถไหมครับ อ่า ซื้อใช่ไหมครับ เอางี้ครับพี่ พี่ก็ถ้าพี่กังวลมาก พี่ก็ไม่ต้องซื้อประกันรถชั้นหนึ่งอะพี่ พี่ซื้อไปเหมือนประกันรถชั้นสอง ชั้นสามนะครับ เอาเบี้ยถูกหน่อยให้มันแบบวู่วาม ให้เราจะได้แบบไม่ต้องรู้สึกเสียดายก็แล้วกัน เขาก็รู้สึกคำว่า เก็ตคำว่าประกันรถชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามเนาะนะครับผมบางทีเราก็อาจจะทำเผื่อๆไว้เฉยๆนะนะครับอาจจะไม่ได้คิดว่ายังไงเพราะว่าเรื่องของเรื่องของโลกเขาอาจจะแบบรู้สึกว่าจ่ายเต็มๆแล้วรู้สึกว่าเขารู้สึกว่ามันเปลืองไงครับผมก็เลยบอกว่างั้นพี่ทำเป็นประกันชั้นสามก็ได้นะ แล้วแต่พี่เลยทีหนึ่งคำว่าประกันชั้นสามคือ deduct นะครับผมหรือมีความรับผิดชอบส่วนแรกนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมฝากลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะครับก็วันนี้ก็ขอเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมจะได้เก็บเอาไว้ในวันพรุ่งนี้บ้างนะครับเอาไว้เล่าให้ฟังต่อนะครับช่วงนี้มีเรื่องทุกวันมีเรื่องให้เล่าให้ฟังทุกวันนะครับผมก็คลิปนี้ขอเพียงเท่านี้นะครับผมขอให้คนที่ดูคลิปนี้นะครับผมเก็บเงินสำเร็จช่วยคนอื่นเก็บเงินสำเร็จนะครับผมแล้วก็ไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรอยู่นะครับผมขอให้ได้ทำงานที่มีทำให้หาหาเนี่ยหาเขาเรียกหามุมมองหาช่องทางนะครับที่ทำเป็นงานที่เป็นประโยชน์กับคนอื่นนะครับผมแล้วก็สองครับได้พัฒนาตัวเองนะครับสามแล้วก็ทำแล้วก็มีความสุขด้วยนะครับผมครับขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ